นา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 มันมีใบเตยฟักทองแล้วก็มันม่วง
มันม่วง ไม่ได้ใช้สีนะคะ ใช้เนื้อมันม่วงเลย
เอา ใบเตยอย่างเดียวได้ไหม
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวหยิบให้ใหม่ หยิบเลยหยิบใบเตยมาให้พี่เขา ไม่งั้นก็เอานี่ออกแล้วเอาใบเตยมา เอากี่กล่องคะ
กล่องนึงค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือ มีรสเค็มต้นหอมผักชีพริกไทยรสหวานดั้งเดิม original รสกะทิเนยสดของเด็กนะคะ
เออเออ
แล้วก็มีรสทุเรียนตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็เป็นทั้งพับทั้งม้วน พับของเราจะไม่มีการแตกง่ายอ่ะ ปากเขาไม่ค่อยลุ่ยนะคะ ก็เป็นคำ
เอา เอากะทิเนยสดเอาแบบไหนดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาไปให้เด็กกิน
เอาไปให้เด็กเหรอครับ เด็กขอเป็นม้วนดีกว่านะคะ
เออเอาไปให้เด็ก
ถ้าผู้สูงได้
แล้วก็เอาหวาน
เอาหวานดั้งเดิมแล้วก็รวมนี่เป็น3ถุง
ใช่ใช่
100นะคะ บรรยากาศในโชว์รูมโตโยต้านะคะ ชั้น2จะเป็นศูนย์อาหาร จะไม่มีการขายอาหาร ต้องซื้ออาหารจากข้างนอกนะคะ มาทาน มันจะเป็นโต๊ะนะคะ อันนี้คือร้านที่มานะ เราจะอยู่เป็นล็อกๆนะคะ จะไม่ติดกัน ไม่มีที่ขายอาหารของศูนย์นะคะ โตโยต้าแต่จะซื้อข้างนอก แล้วก็มีโต๊ะอาหารชั้น2โอเค
ก็ยืนซื้อขนมอยู่นี่นะไม่เห็นเลย
โอ้ยแต่ ร้านนั้นน่ะ อยากจะให้ถ่ายรูปนะคะ หนูถ่ายให้นะคะ
อ๋อ
นะคะ ก้มหน้าอย่างเดียวนะ ทางโน้นนะ เงยหน้าบ้างนะ ผลไม้นะ
อันหลังที่กินน่ะอร่อยมันเหมือนก็มีเห็ดอะไรไม่รู้
อ๋อ มันเป็นรสเค็มต้นหอมผักชี สวัสดีค่ะ แล้วเราจะพาเดินชม สินค้าที่เข้ามาร่วมจำหน่ายในโตโยต้านะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ครับผม
โอ้ว้าว เอ๊ะ ตอนนั้นหนูเจอกันกับพวกพี่ที่โตโยต้าสำโรงพวกพี่ไม่ทำอันนี้เนาะ อันนี้ทำนานยังคะ
โตโยต้าสำโรง
ใช่ 6 เดือนแล้วที่ไม่ได้เข้าอ่ะ พวกพี่ทำนานยังที่เป็นเกี๊ยวต้มเนี่ยค่ะ
ทำไว้ พักนึงแล้วนะ ที่ทำเกี๊ยวมาได้พักนั้นนะ พักนึงแล้ว
ใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เนาะ ยังไม่ได้ทำมา6 เดือนที่แล้วพี่ทำยัง
ทำขาย
หนูไม่เห็น หนูเห็นแต่พวกพี่ขาย10 บาทน่ะ เนาะ เดี๋ยววันนี้หนูอุดหนุนค่ะ โอ้ยอยากกิน อะไรดี ว่างหรือยังคะแม่ค้า
เอาอะไร สั่งเลยนะสั่งเลยพี่
สั่งเลยใช่ไหม ของพี่ไม่ต้องใส่นมเยอะนะ
พี่เอาอะไร
<laughs> เอาส้ม
อ๋อ
เลือกได้กี่อย่าง
ถ้ารวมไม่ต้องใส่นมก็ได้พี่
เออเอาเลือกได้กี่อย่าง
เลือกได้ทุกอย่าง
ส้มอะโวคาโด แอปเปิลแอปเปิลเขียวนะแอปเปิลเขียวนะโอเคเท่าไหร่จ๊ะ
40 บาทค่ะพี่
จ้ะ
ถ้าอะโวคาโดต้องใส่นมไม่งั้นไม่อร่อย
ลองใส่นิดเดียวนะถ้าใส่นะนิดเดียวพี่อืดพ่อจะเอาน้ำอะไรคะ เอาน้ำอะไรไม่เอาเอาก่อนกลับค่อยเอา จ้ะเดี๋ยวพี่มาเอานะคะ
หรือพี่จะไม่ใส่
พี่ไม่อยากใส่
นั้นหนู
ได้น้อยไม่เป็นไรค่ะพี่เป็นคนอืดมันอืด ขออนุญาตนะคะ เจ้าค่อยคือไม่ค่อยได้เจอเจ้า
หนูเพิ่งมาครั้งแรกไง
อ๋อที่ไปเจอกันที่เดนโซ่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะเป็นน้องผู้หญิงใช่ไหมไป
หนูนี่แหละครั้งที่แล้ว
ไม่หนูไปเจอรอบครั้งหนึ่งอ่ะหนูจะอยู่ติดเขาเป็นน้องผู้หญิง
อ๋อจะเอาไปอีกร้านหนึ่ง ไม่ใช่หนู
ไม่ใช่รัศมีโห
ถ้าครั้งที่แล้วอะหนูไป
วันที่4อะพี่ไม่ได้ไปแต่พี่ไปวันที่23หรือประมาณนั้นแหละมันจะเจอน้องผู้หญิง
พี่ก็ไปสองหนูก็ไปสองครั้งนะ หนูเองหนูไปหนูไม่มา
เอ้า เหรอ
เพราะว่าหนูไปเองหนูก็วิ่ง
โห
วิ่งคนเดียว
อันนี้ถุงละ100ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อร่อยมากวันนั้นพี่กินกับส้มตำอร่อยอร่อย โอ้ วันนั้นของเขามันจะเป็นแต่น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูไม่มีน้ำพริกพวกนี้
อ๋อ
อีกเจ้าหนึ่งใช่ไหม
อีกเจ้าหนึ่งแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของหนูหรอกของเขาแหละของเจ้านั้นแหละ
โอเคงั้นเข้าใจ
ทีนี้เวลามานี่หนูจะของเขามาแต่ถ้าอยู่ในโซ่ก็ถามเขาเอง
เข้าใจแล้วถ้างั้น เดี๋ยวจะพามาดูอันนี้ก็คือโต๊ะพนักงานทานข้าวนะคะแต่เขาจะไม่มีการซื้อขายอาหารของโตโยต้าแต่ว่าเขาจะซื้อข้างนอกเข้ามานะคะจะมี โต๊ะทานข้าวนะคะโตโยต้าสวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
แจงกินข้าว
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าอันนี้ชื่ออะไรแฟนตัวเองอ่ะ
ชื่อยา
พี่ยาเป็นน้องมั้งเนาะ ผัดไทยโบราณผู้ใหญ่กำไรนะคะของดี
พี่แจงเท่าไหร่
อำเภอเมืองอายุน้ำหนัก
อายุ
ถ้าน้ำหนักไม่โผล่โบ <laughs> อายุเกิด15เกิด15 52 53แล้วพี่ยา โอ้เป็นน้องเนาะน้องยาน้องนิดนะคะ
เมื่อเช้าพี่แจงโทรมาเหรอ
นี่เป็นค่ะ ไม่เป็นไรหรอกรู้อยู่ว่าขนของไม่เป็นไร พี่ไม่เคยมาแค่นั้นเดี๋ยวก็จับ GPS มา
ปกติหนูมาเร็วกว่านี้แต่ว่า
พี่มาวน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลิฟต์อยู่ตรงไหนเนาะทางเข้าอยู่ตรงไหนแต่พอดีมาเจอพี่เจษพอดีพี่เจษเลยแนะนำเลยโชคดีไม่งั้นก็วนกันอยู่ในนั้นแหละไม่รู้เรื่องจ้ะ
อ๋อ ไม่รู้ทางเข้าใช่ไหม
ร้านผัดไทยอันนี้เป็นร้านขนมจีน อ้าวนี่คู่ขวัญเรานะคะฝาแฝดนะคะพี่น้องป้า
ขายอยู่ใน
อุดหนุนทุกร้านเลยป้าเนี่ยน่าชื่นชมมาก นี่อันนี้คือปลาเมื่อย
อุดหนุนทุกร้านคือแม่บ้านประชา
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้านั่นแหละดีแล้วค่ะดีแล้วสำหรับพวกหนูนะ นี่น่ากินมากอร่อยมากนะคะเราเคย ซื้อไปแล้วแล้ววันนี้เราก็จะอุดหนุนนะคะ2ชุดนะคะก่อนกลับนะคะ2ชุดนะคะ
โอเคค่ะ
นี่มีเกณฑ์แล้วนะ1 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน6 ล้านวันนี้นะคะเรามีจำหน่ายอยู่6 ล้านค้านะคะ นี่เนาะบรรยากาศนะคะตอนนี้ประมาณ ยังไม่10 โมงนะคะ เดี๋ยวเรารอดูตอนเที่ยงขายถึงบ่ายโมงนะคะครั้งแรกของเราที่เข้ามา รู้มาก <laughs> ฮะ เอา นึกว่าจะทิ้งกันซะแล้ว อ่ะถ่ายคลิปป้าหนูถ่ายคลิปนะ หนูมีช่องเป็นของตัวเองนะ เอาไหมดูไหม เออเธอไปก่อนไปเอารถมาเลย ฉันคุยกับป้าอยู่ไม่เขากองของไว้ข้างหน้า หนูมีช่อง หนูมีช่อง จบแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งโตโยต้าอะไร บางนา เซ็นทรัลนะคะไม่ได้อยู่ในเซ็นทรัลนะอยู่ติดเซ็นทรัลนะคะ เลยเซ็นทรัลมานิดนึง โรงพยาบาล
สี
ศรีครินทร์
ไอ้ไทยนะไทยกัน
โอ้โหไทยนครินทร์ ไม่เป็นไรนี่ไงข้างหน้าเนี่ยโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะ เราจะออกไปแล้วนะคะกลับทางสำโรงนะจ๊ะ ไปดูเนื้อทุเรียนไปทำทุเรียนนะคะ ในทางออก วันนี้จบภารกิจเพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิป นะคะ โอ้ จ๊ะ จ๊ะ เอ๊ะ นี่ลานจอดรถเหรอมาจอดในนี้อยู่ ลานจอดรถนะคะ เซ็นทรัล บางนาตราดข้างบนเป็นทางด่วน เนาะ วันนี้ก็ได้อยู่นะคะ3 อัพ 3 อัพ ต้นทุนกำไรนะคะยังไม่ได้หักกำไรนะคะ รวมต้นทุนนะคะ ออกถนนบางนาตราดแล้วก็จะไปยูเทิร์น เพราะเราจะเข้าสำโรงนะคะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ